เอาละไง โต้ง ทูพี โพสต์ภาพนี้กับพลอย หรือรักนี้จะมีลุ้น อุ้ยยังไงจ้ายังไง สำหรับคู่ของโต้ง ทูพี และพลอย เชอร์มาน เพราะทั้งที่กำลังโดนจับตาความสัมพันธ์แต่ล่าสุดหนุ่มโต้งมีการโพสต์ภาพขณะไปร่วมงานงานหนึ่ง ซึ่งหนึ่งใน10ภาพดังกล่าวมีรูปแรปเปอร์หนุ่มนั่งข้างสาวพลอยพร้อมกับแท็กต่อโรงหาไอจีฝ่ายหญิงด้วย ระบุแคปชั่นว่า Let's capture the good good moment. Congratulations to Apti Cuisine Career once again. เบอร์ Cuisine Career at Italy a Group เบอร์ยอดเรออนคิเชน at 828 at เบอร์828 PR ในขณะที่อีกโพสต์สาวพลอยมีเข้าไปคอมเมนต์แซวหนุ่มโต้งว่าเชือกรองเท้าก็ไม่ผูก เดี๋ยวก็เดินสะดุด ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นจริงตามข่าวลือหรือเปล่า คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกด้วยตัวเองดีกว่านะจ๊ะ